วันนี้นะฮะเราอยู่กันที่โชว์รูม โฟร์ furniture สุขุมวิทสามสิบหก เช่นเคยครับ แต่ว่าเราเปลี่ยนที่ในการถ่ายนิดนึงจาก ห้า ครั้งที่แล้วนะฮะเพราะว่าร้อนมากนะครับข้างนอกนี้เราเข้าไปถ่ายกันข้างในดีกว่าสำหรับเก้าอี้ที่จะมาพูดถึงในวันนี้ชื่อว่าเก้าอี้ Offset ครับเรามาดูกันนะครับ และนี่คือเก้าอี้เท้าแขน Offset ครับถูกออกแบบในปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะต้องเกริ่นก่อนว่าเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้ออกแบบเองนะครับแต่ว่าเป็นการร่วมมือกันระหว่างผมกับดีไซเนอร์ชาวญี่ปุ่นที่ชื่อว่าฮิโรยุกิ โมริตะซึ่งเป็นเพื่อนของผมเองที่เรียนที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับเก้าอี้ตัวนี้มีชื่อว่า Offset ใช่ไหมฮะ Offset หมายถึงว่ามันมีการแบบคล้ายกับว่าขยับเถิบหรือว่าลอยขึ้นจากอะไรบางอย่างนะครับเพราะฉะนั้นการที่เอาคำว่า Offset เนี่ยมาใช้กับเก้าอี้ตัวนี้หมายถึงว่าชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยจะถูก Offset จะถูกยกขึ้นมาจากโครงสร้างทั้งหมดอย่างที่เห็นเนี่ยก็คือว่า part ที่เป็นเหล็กเนี่ยและ part ที่เป็นไม้เนี่ยจะไม่ติดกันทันทีนะจะมีชิ้นส่วนบางอย่างหรือมีโครงสร้างบางอย่างที่รองรับเพื่อให้สองชิ้นนี้ไม่ติดกันนะครับเทคนิคนี้มันทำให้เกิดช่องว่างเกิดขึ้นในตัว furniture พอมันเกิดช่องว่างเนี่ยที่อยู่ในตัว furniture เนี่ยมันทำให้เกิดความรู้สึกว่ามันมีความโปร่งนะฮะมันมีความเบา การ offset ของโครงสร้างเนี่ยครับไม่ใช่แค่เรื่องของการตกแต่งเพียงอย่างเดียวนะฮะแต่ว่าทุกคนจะสังเกตได้จากด้านหลังเนี่ยพอพนักพิงเนี่ยมันถูก offset ออกมาจากตัว ขาหลังแล้วเนี่ยมันทำให้เกิด space บางอย่างซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะแขวนกระเป๋าได้นะครับหรือว่าคุณแขวนถุงเก้าอี้ตรงนี้จึงเหมาะสมกับการใช้ในคาเฟ่ใช้ในร้านอาหารมากๆนะเพราะว่าแต่ละคนก็จะถือของของตัวเองมาใช่ไหมเราสามารถที่จะแขวนมันได้ตรงนี้เลยนะครับ สำหรับ dimension ของเก้าอี้ตัวนี้นะครับผมพื้นนั่งเนี่ยจะมีความสูงอยู่ที่ สี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับผมมีความกว้างรวมเท้าแขนแล้วเนี่ยอยู่ที่ หกสิบสาม เซนติเมตรนะครับมีความสูงของพนักพิงนะครับจากพื้นอยู่ที่ แปดสิบสองจุดห้า เซนติเมตรนะครับแล้วก็มีความลึกของเก้าอี้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า เซนติเมตรครับผมช่วงที่ผมทำงานพัฒนาเก้าอี้ตัวนี้กับฮิโร่เนี่ยก็คือว่าเป็นการทำงานระหว่างประเทศนะฮะหมายถึงว่าผมทำงานที่ประเทศไทยใช่ไหมฮะแล้วก็ฮิโร่ก็กลับไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเป็นการส่งงานไปส่งงานมาผ่านอีเมลนะครับฮิโร่ก็ทำ drawing ทำ ทรี ดี ทำ rendering ก็ส่งมาให้ผมผมก็จะคอมเมนต์กลับไปนะฮะเรียกว่าเป็นการทำงานแบบ work from home เป็นการทำงานแบบ long distance ที่ผมได้ฝึกตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เลยนะฮะก็เป็นเรื่องราวที่สนุกดีที่ผมได้ลองซ้อมทำงานแบบ long distance มาก่อนแล้วในช่วงเวลานั้นนะครับสำหรับวัสดุนะครับที่ใช้ในเก้าอี้ตัวนี้ก็คือเหล็กและไม้เช่นเคยนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะจุดที่เป็นเท้าแขนจุดที่เป็นพื้นนั่งและจุดที่เป็นพนักพิงเนี่ยจะถูกทำจากไม้เพื่อให้เกิดความรู้สึกที่อบอุ่นเวลานั่งนะฮะส่วนที่เป็นเหล็กเนี่ยก็จะถูกทำจากเหล็กดัดและเชื่อมทั้งหมดนะฮะเพื่อให้เกิดความแข็งแรงและความเบาการที่ตั้งใจประกอบเหล็กและไม้ในวิธีนี้ทำให้สามารถที่จะถูกถอดได้นะฮะหมายความว่าเวลาใช้งานไปนานๆมีความเสียหายเกิดขึ้นกับการกับพนักพิงนะฮะมีรอยต่างๆเราสามารถที่จะถอดสกรูออกนะฮะแล้วก็เอาไม้ตัวนี้ไปซ่อมทำสีนะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปใหม่กับตัวตัวเดิมได้ทำให้การใช้งานเนี่ยยืดออกไปได้นานขึ้นครับผมสำหรับการดูแลรักษาเก้าอี้ตัวนี้ครับก็ทำได้ไม่ยากเลยนะฮะสีที่ใช้บนไม้เนี่ยก็จะเป็นสีโพลียูรีเทนนะครับผมเพียงแค่ใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำสะอาดแล้วก็เช็ดทำความสะอาดได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องใช้สารเคมีอื่นใดในการทำความสะอาดนะครับแล้วก็สีประเภทนี้จะแพ้น้ำหอมนะครับแล้วก็จะแพ้พวกสารที่มีเป็นตัวทำละลายนะครับจะทำให้สีหลุดออกมาได้ส่วน part ที่เป็นงานเหล็กเนี่ยก็จะเป็น เหล็กดัดที่พ่นสี powder coat นะครับเป็นสีฝุ่นที่อบด้วยอุณหภูมิ สองร้อย องศา เพื่อที่จะเคลือบผิวเหล็กเอาไว้ การทำความสะอาดก็เพียงแค่เอาผ้าชุบน้ำเช็ดได้เช่นกันนะฮะสิ่งที่ควรระวังสำหรับ part เหล็กก็คือไม่ควรให้ขาเหล็กเนี่ยกระแทกกันเพราะว่าสีมันจะหลุดลอกนะครับทำให้เกิดเป็นสนิมได้ครับดีไซเนอร์หลายคนที่ผมชอบนะครับที่เป็น furniture designer เนี่ยเขามักจะบอกเสมอว่า furniture เนี่ยมันไม่ได้มีด้านหน้าด้านหลังอย่างชัดเจนถูกไหมฮะเวลาเราเอาเก้าอี้เนี่ยวางหันหน้าเข้าหาโต๊ะเนี่ยด้านที่เราเห็นเป็นประจำมันคือด้านหลังของเก้าอี้เพราะฉะนั้นเนี่ย furniture เนี่ยจำเป็นที่จะต้องสวยจากทุกด้านนะฮะไม่ว่าเรามองจากด้านไหนเนี่ยมันจะต้องมีความสวยงามของมันอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยเป็นเก้าอี้ตัวหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่าเส้นโครงสร้างต่างๆเนี่ยถูกคิดมาอย่างดีเพื่อสามารถที่จะให้มันโชว์ได้ทั้งหมดนะฮะไม่มีจุดไหนที่อยู่ใต้ไม่มีจุดไหนที่ต้องถูกบังไม่มีจุดไหนที่ต้องถูกซ่อนเอาไว้นะฮะเพราะว่าทุกโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยถูกคิดมาแล้วว่ามันควรจะอยู่ตรงไหนเพื่อจะเป็นจุดที่ทำให้โครงสร้างแล้วก็ความงามของเก้าอี้ตัวนี้ไปด้วยกันได้นะครับในคอลเลคชัน Offset นะครับยังมีพี่น้องของมันอีกหลายตัวนะครับ stool ครับ เก้าอี้ dining chair แล้วก็มีราวแขวนผ้าตัวนี้ด้วยครับจริงๆยังมีโต๊ะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆชิ้นนะฮะแต่วันนี้เราเอามาให้ดูแค่สี่ชิ้นนี้ก่อนนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับจากที่ detail ที่ด้านหลังของเก้าอี้เนี่ยเป็นที่แขวนผ้าเนี่ยฮิโรก็เอาไปขยายเป็นที่แขวนผ้าได้จริงๆเลยนะฮะแขวนด้านบนได้แขวนด้านล่างได้นะครับทุกตัวเนี่ยจะ implement concept ของการ offset part ขึ้นมา Collection Offset นะครับก็เป็น collection ที่ลูกค้าเนี่ยชอบกันมากๆอีก collection หนึ่งนะครับแล้วก็เป็น collection ที่สามารถที่จะสื่อถึงความเป็นแบรนด์ของ FLO ได้อย่างดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นการผสมผสานเหล็กกับไม้นะครับการมี detail ในโครงสร้างที่นอกจากจะเป็น character ของเก้าอี้แล้วเนี่ยยังเป็นฟังก์ชันการใช้งานด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นคอลเลคชันที่อธิบายความเป็นแบรนด์ FLO ได้อย่างดีครับ โซฟาจอยนะครับเป็นโซฟากึ่ง Easy Chair ตัวแรกของแบรนด์เรานะและนี่คือโซฟาจอยหนึ่งที่นั่งครับผม